ครับครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็เดินทางมาที่จังหวัดยโสธรนะครับ เราก็มีของดีจังหวัดยโสธรนะฮะนี่ หลังจาก ทำเกษตรกรรมแล้วนะฮะก็ยังมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะฮะ ในช่วงที่ไม่ได้ลง ทำเกษตรนะฮะก็จะมาขายมะพร้าวน้ำหอม เป็นรายได้พิเศษนะฮะ ก็อยู่ตรงข้ามสวนพญาแถนนะครับ ก็ใครที่มาจังหวัดยโสธรนะครับ ก็มาแวะซื้อกันได้นะครับ มะพร้าวน้ำหอมอร่อยนะครับ นี่ไปดูดูดิดูดิ โอ้โห นี่ครับ น่าทานมากเลยครับดูนี่ครับ นะครับตรงข้ามสวนพญาแถนนะฮะ เลยตัวเมืองยโสธรไปนิดนึงนะก่อนถึงโรงพยาบาลยโสธรนะครับ มีการทำนะครับ ก็ปานีตหน่อยนะฮะ เพื่อความอร่อย เพื่อความรับประทานที่สะดวกนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาที่จะไป ครับ นี่บรรยากาศบริเวณนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ อันนี้สวนพญาแถนนะตรงข้ามมันนะฮะ ตอนอยู่ติด ตอนถึง โรงพยาบาลยโสธรนะฮะ อยู่ติดคอสะพานเลยนะครับคอสะพานเลย เลยตัวเมืองไปนิดหนึ่งทางที่จะไปอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวดูชื่อร้านอีกทีนะฮะนี่นะฮะ มะพร้าวน้ำหอมดำเนินสะดวกนะครับ ก็มาแวะชิมกันได้นะฮะในตัวเมืองจังหวัดยโสธรนะครับผม ครับผมก็ลองชิมดูแล้วครับอร่อย จะมีทั้งเผาดีทั้งสดน่าจะสดนะฮะรูปแบบในการรับประทานง่ายนะครับสะดวก นะครับผม เป็นลูกก็มีนะครับ ราคาไม่แพงนะครับแวะชมกันได้นะครับ นี่วิธีการทำนะฮะนี่
กินง่ายขับรถขับลา
เย็นๆนะฮะโอ้อากาศร้อนๆนี้นะครับ ครับก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผมก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะที่จังหวัดยโสธรอำเภอเมืองนะครับ ตรงข้ามสวนพญาแถนนะครับ ก่อนถึง โรงพยาบาลจังหวัดยโสธรทางที่จะมุ่งหน้าไปจังหวัดอุบลราชธานี ครับกราบสวัสดีครับ